안녕하세요. 저는 PEACHJULIETT라고 합니다. สวัสดีค่ะ พีชจูเลียนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัวเว็บใหม่นะคะ เป็นเว็บ shopping ออนไลน์ที่ชื่อว่า Althea นะคะ โอเค หน้าเว็บเขาจะเป็นแบบนี้นะ หลายๆคนที่มีแฟนเพจของพีชนะคะ หรือว่ามี ไอ จี เนี่ย ก็จะเห็นว่าพีชเห่อแล้วก็กรี๊ดมากๆ ก็จะเห็นว่าพีชเห่อนะคะ แล้วก็กรี๊ดมากๆที่ได้กล่องสีชมพูมาเนาะ ซึ่งเดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ที่พีชสั่งมานะคะ อย่างแรกเป็นตัวนี้ค่ะ เหมือนเป็นแบบ hydrogel อะค่ะ นางคือแบรนด์ Petite Fe นะคะ Black Pearl and Gold Hydrogel Eye Patch เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พีชใช้ไปครึ่งนึงแล้วแหละ มันเลยเหลือแค่นี้ มีไม้พายนะคะสำหรับหยิบเจ้าตัวนี้ออกมา เอาไว้ตักเนาะ นี่ก็ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็แปะลงไปที่ใต้ตาของเรา เนาะ มันก็กลิ่นหอมแบบ หอมแบบฟรุตตี้อะค่ะ หอม หอมนะ หอม หอมชอบ แล้วก็พีชไม่แพ้นะคะ ใช้แล้วแบบตรงเนี้ยก็ดูเต่งตึงขึ้นเหมือนแบบมัน มันได้รับการบำรุงอะค่ะ มันก็เลยฟูขึ้นเนาะ ต่อมาเป็นตัวนี้ Popling นะคะ เป็นตัวแบบเครื่องปล่อยไอออนอะ ถ้าจับตรงนี้ไปอะ มันเป็นออโต้ใช่ไหม เนี่ย ถ้าจับตรงเนี้ยไปอะ มันก็จะแบบสั่น ได้ยินเสียงไหม พีชก็ใช้ตัวนี้นะคะ ในการทำให้สกินแคร์ของพีชเนี่ยซึมเข้าไปที่ผิวได้เยอะขึ้น เนี่ย แค่แตะลงไปบนใบหน้านะคะ มันก็สั่นแล้ว วันหนึ่งใช้แค่ห้านาทีก็พอนะคะ เนี่ย มันก็จะทำให้สกินแคร์ของเราเข้าไปลึกได้ยิ่งขึ้น แกะออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ถ่านหนึ่งก้อน เป็นถ่านรีโมทแอร์ ถ่าน เอ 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 นะคะ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ประกอบ ชอบมาก มันแบบ มันสนุกดี โอเค ต่อไปเป็น ตัวนี้นะคะ สั่งมาสองอัน เป็นตัว Panda's Dream นะคะ เป็น Eye Patch เหมือนกันเนาะ แต่ว่ายังไม่ได้แกะออกมาเลย นี่ เอาไว้แปะตา พีคที่สุดคือ Laneige Lip Sleeping Mask นะคะ นี่แกะออกมาเป็นแบบนี้ นี่คือใช้แบบ หลายครั้งแล้วนะ น่าจะประมาณสามอาทิตย์ได้แล้วค่ะ เขาก็มากับตัว applicator แบบนี้นะคะ มองเห็นไหม แค่เราจิ้มเขาลงไป ปาดแบบนี้ แค่นี้ก็ทั่วแล้ว จริงๆ ทั่วปากแล้ว มีความคุ้ม พี่คิดว่ามันใช้ได้นานมากนะคะ แล้วก็ ตัวเนี้ย แค่ทาลงไปที่ปากประมาณสามนาที แค่สามนาทีนะปากนุ่มปากเนียนแบบชุ่มชื้นสามารถลงลิปแมทอะไรต่อได้เลย คือชอบมาก <laughs> ชอบมากที่สุดในนี้เลยนะคะ website althea นะคะ ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว นี่ เขานะคะจะส่งฟรีจากประเทศเกาหลีเลยนะ ก็สั่งซื้อ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะคะ ใช้เวลารอประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะคะ พี่ใช้เวลาประมาณ สิบสอง วันเนาะ แล้วก็จะมีพี่ Messenger เนี่ยโทรมาแล้วก็บอกว่า เออเดี๋ยวของจะมาส่งแล้วให้มารับอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็เห่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม PEACHJULIETTE ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ